วันนี้เราจะมาพูดคำพูดที่ทรงพลังต่อไปนะคะ วันนี้พี่ทิพย์จะบอกกับตัวเองนะคะว่า ธัญรัตน์ ปีนี้เป็นปีทองของเธอ ธัญรัตน์ปีนี้เป็นปีที่เธอจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ธัญรัตน์ปีนี้จะเป็นปีที่เธอมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากๆ ธัญรัตน์ปีนี้ไม่ว่าเธอจะทำอะไร มีผู้คนมากมายที่พร้อมสนับสนุนเธอ ธัญรัตน์ปีนี้เป็นปีที่เงินทุกบาททุกสตางค์ทุกสกุลเงินทั่วโลกต่างหลั่งไหลเข้ามาหาเธอ แบบไม่มีที่สิ้นสุด ทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวัน ธัญรัตน์ปีนี้ เป็นปีที่เธอได้ช่วยเหลือผู้คน มากมายบนโลกใบนี้ให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น ธัญรัตน์ปีนี้เธอจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เธอปรารถนา เพราะปีนี้ เป็นปีทองของเธอ ไม่ว่าเธอจะทำอะไร เธอก็ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แบบง่ายๆสบายๆ นี่คือคำพูดที่ทรงพลังที่เราพูดกับตัวเอง นะคะ เราเอาไปฝึกทำและเราต้องการอะไร เราก็สามารถที่จะเพิ่มเติมได้ อันนี้พี่ทิพย์ทำตัวอย่างให้กับ หลายๆคนที่เราไม่รู้จะเริ่มต้นแบบไหนนะคะพี่ทิพย์ทำให้ดูแล้วนะคะ ทุกคนก็เอาไปทำตามนะคะ ไปหาคำพูดที่ดีๆให้กับตัวเองให้มากๆ เพื่อที่จะสร้างพลังให้กับตัวเราเองนะคะ พี่ทิพย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ